ดูเรื่องที่คนไทย ห้าสิบหก ล้านคนจะได้รับประโยชน์จากโครงการเงินดิจิตอลกันหน่อย แล้วคนบอกได้ประโยชน์จริงเหรอ
ค่ะ
อ่ะมันก็จะมีทั้งคนที่เห็นด้วยคนที่เห็นต่างใช่ไหมครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะมีข้อกังวลหลาย ๆ อย่าง ที่นักเศรษฐศาสตร์ นักวิชาการ เขาท้วงติงไปยังรัฐบาลก่อนหน้านี้แล้ว จนในที่สุดเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมเมื่อวานนี้ที่ประชุมปปช.มีมติให้สำนักงานปปช.ตั้งคณะกรรมการพิจารณาศึกษาโครงการเงินดิจิตอลขึ้นมา เดี๋ยวจะมีการเชิญนักวิชาการผู้เชี่ยวชาญผู้ทรงคุณวุฒิด้านการเงินด้านเศรษฐศาสตร์ รวมถึง คนจากแบงก์ชาติมาร่วมเป็นคณะกรรมการด้วย ถามว่าตั้งขึ้นมาทำไมก็ทำหน้าที่ในการดูรายละเอียดโครงการ มีตรงไหนน่าเป็นห่วง มีตรงไหนมีความสุ่มเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาหรือว่าสร้างผลกระทบระยะยาวบ้าง แล้วก็เดี๋ยวข้อเสนอทั้งหมดนี้เนี่ยส่งไปให้รัฐบาลด้วยนะครับ คุณนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาปปช. ย้ำว่า คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาโดยปปช. ข้อเสนอแนะทุกอย่างข้อท้วงติงเนี่ยก็เพื่อที่ให้รัฐบาลได้ระมัดระวังแล้วนำไปปรับปรุง คล้ายๆกับก่อนหน้านี้ที่มีการตั้งคณะกรรมการของปปช. เพื่อศึกษาโครงการจำนำข้าว แล้วก็เกิดปัญหา ตอนนั้นรัฐบาลไม่ฟังก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกันเลยคุณผู้ชม ครั้งนี้เหมือนกันกับการศึกษาเงินดิจิตอลเนี่ยถ้าหากว่านำเสนอไปแล้ว แล้วมันเกิดความเสียหายขึ้นมา คณะรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ เพราะถือว่าเตือนแล้วแต่ไม่ฟังนะครับ อันนี้ก็เป็นมุมที่ปปช.ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา ขณะเดียวกันมุมที่จะทำให้โครงการนี้มันครอบคลุม ใช้งานได้ง่ายมากที่สุดเนี่ยทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ คุณภูมิธรรมเวชยชัยบอกว่า ให้กระทรวงพาณิชย์ไปคิดเชื่อมโยงโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ เนื่องจากมีข้อกังวลหนึ่งว่า รัศมีการใช้งาน สี่ กิโลเมตรในแต่ละพื้นที่เนี่ย ความหนาแน่นของร้านค้ามันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ครับ ที่จะเอาร้านค้าในเครือข่ายธงฟ้าประชารัฐ ปัจจุบันมีอยู่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ร้านค้าทั่วประเทศเนี่ยมาร่วมในโครงการนี้ด้วย เพื่อเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการกระจายสินค้าอ่ะไปเชื่อมกับร้านธงฟ้านะครับ แล้วเมื่อวานนี้ครับมีคนกลุ่มหนึ่งที่ไปยังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ที่ทำเนียบรัฐบาล คนกลุ่มนี้นี่ทำป้ายไปด้วย
ค่ะ
พวกเราชาวบ้านต้องการนี่
เออ
ดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาทนี่คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ต้องการก็เลยไปยื่นไปยื่นหนังสือ บอกว่าขอให้รัฐบาลเดินหน้าโครงการนี้ต่อ รวมถึงต่อว่าต่อขานคนที่ออกมาค้านด้วย บอกนักวิชาการพวกนี้ไม่เห็นหัวคนจนครับ
รุ่นอมสากนะฮะ ที่ผ่านมา แปด ปีไม่พูดครับกู้เงินไป หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท
เงียบ
เงียบนะ
เอาสากมานะอมสากคือแบบ
เงียบเป็นเป่าสาก
เงียบจ้ะเออประมาณนั้นคุณผู้ชมครับ
อืม
แล้วคนกลุ่มนี้ก็อ้างว่านี่แหละจำเป็นนะเพราะว่าโครงการนี้มันดีว่าอย่างนั้นแล้วยื่นหนังสือให้กับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีด้านการเมืองคุณสมคิดเชื้อคงนะครับแล้วก็บอกว่าโครงการนี้มันจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำสร้างโอกาสต่อลมหายใจให้กับพี่น้องประชาชนได้ครับ
ค่ะ และเช้านี้ค่ะ เราส่งคุณเอนุศักดิ์นะคะ ลงพื้นที่ไปสอบถามความเห็นประชาชนย่านห้วยขวางกันหน่อยค่ะ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคิดเห็นยังไง ชาวบ้านมีมุมมองแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่ทุกคนบอกว่าอยากให้ใช้ได้ครอบคลุมทุกที่นะคะ แม่ค้ารายหนึ่งบอกว่าคือสามารถช่วยกระตุ้นได้ เพราะได้เงินมา แต่ว่ามันต้องติดตรงว่าต้องกลับไปใช้ในพื้นที่บ้านเกิดคือต่างจังหวัด แล้วอยู่อำนาจเจริญนะคะ ร้านก็มีแถวบ้านมีแต่ป่าเขาไม่มีร้านค้าเลย ก็ต้องเสียค่ารถอีก เพราะฉะนั้นอยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขนโยบายเช่นเดียวกับอีกรายหนึ่งก็บอกเหมือนกันว่า คืออาจจะไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้เยอะนัก มันเหมือนกับการแจกเงินรัฐบาลชุดเก่า ถ้ารัฐบาลชุดนี้จะแจกเงินคนละ หนึ่งหมื่น จริง ก็ต้องไปใช้ต่างจังหวัด เสียทั้งค่ารถ เสียทั้งการ เสียทั้งงาน ถ้าใช้ทุกที่น่าจะดีกว่าค่ะ
ไม่ มันมันเป็นส่วนบุคคลที่เราคิดนะ คิดว่าไม่ เพราะว่าบางคนทำงานที่นี่ ต่อให้เขาไปเขาก็ต้องเสียค่ารถไป แล้วบางคนน่ะอยู่ในป่า บางคนในอืมอ่าห่างจากตัวเมืองตัวร้านค้าที่เขาตั้งไว้ เพราะว่าเราไปรูดใช่ไหมเนี่ยมันห่างไกล แล้วห่างห่างมากกว่าสี่กิโลสามสิบกิโลอย่างบ้านนะ
สมมุติว่าได้คนละหนึ่งหมื่นใช่ไหม แต่นโยบายของเขาต้องกลับไปใช้ที่บ้าน และอย่างเนี้ยคนต่างจังหวัดอ่าฮะต้องกลับไปใช้ที่บ้านแล้วต้องแบบเสียการเสียงานจากตรงนี้ แล้วเพื่อที่จะต้องแบบไปใช้หนึ่งหมื่นที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มันไม่น่าจะมันไม่น่าจะโอเคอ่ะอ๋อแต่ถ้าสมมุติว่าเออให้ใช้จ่ายในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะมันก็มันก็น่าจะนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืมวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่เราไปคุยก็พูดเหมือนกันค่ะ อยากให้ครอบคลุมคือสามารถใช้ได้ทุกที่ไม่ต้องจำกัดว่าต้องเป็นพื้นที่บ้านเกิดเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าได้เงินมาก็จะเอาไปซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคไว้ใช้ค่ะ